สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขครับ
せーの。
Of demons.
ต้องกลับบ้านแล้ววะเนี่ย
ยืนไปก็ได้ยืนเอาเวลไปก่อนดิ
เดี๋ยวฟาร์มของ
พี่ลงมาช่วยในฮาวก่อน
มันเพิ่งวาร์ปมา
I go with soul.
เออ แค่นี้ผมต้องเล่นสะท้อนด้วยเพื่อนเพราะว่ากายภาพเขา
I will fear no evil.
เยอะ มากๆเลย
The shadow of doom hangs over you. The road goes ever on. Yeah! Soul will purge your vile.
ศัตรูหายไป
I go with soul.
อันติก็น่าจะยังไม่อัพอะ เราคงเล่น1
ได้ปะวะ
2 3อะไรอย่างนี้ไปก่อนเอามาเล่น
เออ
เกมแรกของวันนะเพื่อน ผมขอแบบ ค่อยๆจูนสมองก่อน
I bear the star of soul. With it, I'll destroy every heretic. This land bears the mark of demons. The road goes ever on.
พี่แค้นอะไรมันปะ
ไม่ต้องมีวิญญาณ
I go with soul.
เอายัง
The road goes ever on. The shadow of doom hangs over you.
ไม่ต้อง
On the right track.
หัวร้อนนะเนี่ย
When do the real warriors show up?
The road goes ever on.
รอบสามแล้ว แต่รอบหน้าผมดึงมาให้ก็ได้พี่ถ้าพี่จะเอามันละ
เออเดี๋ยวพี่รอดูรุนบน
This land bears the mark of
รุนจริงรุนล่าง อะ
โอเคโอเค
demons.
พี่ช่วยข้างบน
Soul for the sisterhood!
เออ วิ่งแบบวิ่งว่อนเลยใช่ไหมพี่อะ
The road goes ever on.
วินวอล์กว่ะ
This is the day when you will learn to cower at my presence.
เออได้อยู่
ถือว่าดีน้องชาย ปาด่าไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ผมมีวอล์ก พี่จะวอล์กไปกดไหมถ้าพี่จะฆ่ามันต่อ
เอาวางไว้เลยเดี๋ยวพี่วาร์ปลง
งั้นผม
We'll do this my
วาร์ปไม่ได้วะนนถือไว้ก่อนก็ได้ถือไว้ก่อนถือไว้
ไม่มีนี่ เออถือไว้อยู่
This land bears the mark of demons.
carry เราเยอะมากเลยนะเกมเนี้ย ไอ้ที่ carry หมดเลย
เอามาเอานี่มานี่มานี่
The road goes ever on.
เดี๋ยวเขาเห็นพี่
พี่กดวอล์กไปผมจะกดขวด
I will fear no evil.
ไปไม่ต้องเก็บวิญญาณ
The road goes ever on.
ศัตรูหายไป
I will fear no evil.
หายอะ
พี่ว่าน่าจะฟาร์มไม่ก็ไปล่างอะ
เดินดูในป่าไปละ
On the right track.
ได้
นั่นไง
I will fear no evil.
ดูไปก่อน ดูไปก่อน อ้าวเอาแล้วเหรอผมกำลังมา
This land bears the mark of demons.
สไลด์เด
โดนตีปะเนี่ย
slow ไป slow ไป slow ไป
โดนแล้วโดน แล้ว
I will fear no evil.
ดอน ดอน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 
Reconciliation is not an option, heretic.
ไม่ smackdown วะ
Bears the mark of demons.
เอาต้องแม็กดาวด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไม่เท่ว่างั้น
เออ พี่ไปบนต่อ
The road goes ever on.
ชีวิตคือการเดินทางรู้จักปะ
I will fear no evil.
ไปทั้ง แมปอะ
On the right track.
ไม่ได้ซับนะพี่เล่นเป็นลม
I go with soul.
เอ้ยผมวิ่งไปด้วย
The shadow of doom hangs over me.
ชน ได้ไม่น่าทีเดียวเอง
ระวัง
เราสวยเพื่อนได้
Lips smacking good.
On the right track.
Serving.
โตซื้อส้มมา
ยาวๆเลยเพื่อน
Road goes ever on.
ถอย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 
Don't mess with a girl and her gun.
ผมมา ดึงเข้าป้อมให้
I go with soul.
พี่จะได้บิงอ่ะ
เอาบิงเลยเหรอ
เออดิ
โอ้โหรวยจริง
I will fear no evil.
พี่นุแม่งซ้ำโนหนึ่งว่ะ
ธรรมดาจริงๆพี่มีพรสวรรค์แต่พี่แค่ขี้เกียจ
ขี้เกียจเล่น
ศัตรูหายไป
กลาง หาย
I go with soul.
เป็นซับที่ขี้เกียจวอนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
แต่ช่วยได้อะไรได้ตลอดเวลา
ใช่
แต่นี่พี่คิมเขาก็ยังหายไป
This land bears the mark of demons.
มาบีเมียเดี๋ยวปะช่วยล่างหน่อยดิ
ศัตรูหายไป
The road goes ever
มีวะแต่ยังไม่
ว่ามา
on.
ได้อัพมันตีอะ
เดี๋ยวว่ามาเดี๋ยวว่ามาเลยว่ามาเลยมัน3ตัว
ยังไม่ได้อัพยังไม่ก้าวเลย
This land
เออ
แต่เล่นได้เล่นได้
bears the mark of demons.
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหนีไปหนึ่งแล้วนะ
Soul will purge your life.
หนึ่งไป เอาให้โดน
โดนตันไปหนึ่งไปหนึ่งโดนตันโดน ตัน
On the right track.
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ก่อน
I go with soul.
Lips smacking good.
อ้ายมันต้องอย่างนั้นอยู่วะ
ต่อยเพื่อนได้ ที่ผมไอ้นี่มัน
I will fear no evil.
ขาดมั้งเชือกขาดหรือเปล่าวะเลยโดนตัน
This land bears the mark.
ไปต้องไปช่วยบนต่อแล้วเข้ากลางก็ได้ไป
The road goes ever on.
วิ่งมากลางอะ
This land bears the mark of demons. The road goes ever on. I go with soul.
โตเหมือนจะกลับไปในป่า
มีหวอนใช่ปะถ้าจะไม่เห็นน่าจะมีอะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
On the right track.
นี่เกมนี้ผมจะเล่นเป็น3-4นะผมจะ
ล่างโดนปะ
ดับแสงมาก่อน
ที่ต้องลงไปล่างต่ออีก ปะนะ
This land bears the mark of demons.
ไปเลยไปเลย ผม20วิวับได้
I go with soul.
น้องก็ทักมาด้วยไม่ทักมาถูกเวลา
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
I will fear no evil. The road goes ever on. On the right track.
มันมืดไปว่ะพี่เดินไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่หวอนให้แล้วเดี๋ยวไปเดิน
ดูโซนดูรวมกันไม่หาไม่มีเลือด
I go with soul. I will fear no evil.
ได้ ไหมพี่นก
Berserk นะเว้ย ให้พี่
แต่มันเชื่อม
This land
ยังไง
หมดแล้ว
bears the mark of demons.
เอาเดี๋ยวจะเอาก็จัดเลยน้องรัก
Shadow of doom hangs over me.
ได้เหรอวะ
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
I will fear no
เอาให้โดนนะเพราะพี่ไม่
The legend
โดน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 
รอดอะ
continues.
The road goes ever on.
ตีให้ อยู่อะ
double อ่ะนน
ไม่ได้วะเพื่อนมาเพื่อนมามีคนมา
ไม่เขา double ด้วย
I'll destroy every heretic.
On the right track.
โซฟื้นแล้วเหรอ ไปล่างโดน
I go with soul.
พี่เพิ่งวาร์ปเข้ากลางว่ะ
ใครเชื่อมันไหม วอบีดเพื่อน
The road goes ever on.
มาดิเคนมาดิเคน เฮ้ยกลางเพื่อน
On the right track. I will fear no evil.
แล้วไม่วิ่งทางนี้ สวย
This land bears the mark of demons. The road goes ever on.
ได้ใช่ไหมล่างอะ
ได้สอง
I go with soul.
นนท์ทำอะไรอะ3-4เลยเหรอ
The road goes ever on.
ขึ้นดาบแสงมาก่อนเอามานาเฉยแ ล้วเดี๋ยวเล่น
Don't mess with a girl and her gun.
สะท้อน แม่ก็อาจจะเป็น ดาบแสงแล้วก็ไอซ์แบนไปเลย
On the right track.
ดาบน้ำแข็งแสงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยสะท้อนอะไรเงี้ย
ล่างดิล่างดิล่างดิ
The road goes ever on.
เอาขวดมาจักจึกหนึ่งหน่อย
On the right track.
ตามไปดีพี่ชาย
พี่เข้าหลังอะ
ผมก็วิ่งตามพี่นะ
I will fear
เฮ้ยช้างมานะ
ไอช้างมาโอ้โหเยอะว่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้สามเนี่ย รอตัดรูนตัดรูนตัดรูนใหม่ตัดรูนใหม่ตัดรูนใหม่
เอาขวดไปดิ พี่กดเลยนะทั้งนั้นนะ
This land bears the mark of demons.
เออกดแล้วตัดใหม่
รุ่นบนว่ะ
On the right track.
จะเล่นล่างใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะล่างมันเยอะเกินไปเอากลางดีกว่าว่ะพี่คิดว่ากลางดีกว่าเดี๋ยว
ผมไม่มีอันตินะกลางดีกว่าวะ
They tagging one of our buildings.
I will fear no evil. The shadow of doom hangs over me. The road goes ever on.
นอนรุ่นบนอ่ะไปเดี๋ยว
ใครโดนลาก
Soul.
เอาขวดมาดิพี่ไปตัดให้มันมานี่มานี่มานี่
อ่า
I will fear no evil.
ผมอะไรมันวะ
On the right track.
ผมยาวเปล่า
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
The road goes ever on.
ผมยาวเฉยเลย
On the right track.
พี่ว่าโซฟาร์มป่าว่ะ
This land bears the mark of demons.
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
On the right track.
ไม่มีอ่ะ กลางมาแล้วอ่ะแต่มันน่าจะเยอะแล้วนะกลางอ่ะ
เล่นดิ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 
I will fear no evil.
They tagging one of our buildings.
มา มาริเคนกลับแล้วอะไหวปะสองคน
ไหวดิเดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งนะ
I go with soul.
พี่ขอดูสัก หน่อย
On the right track.
พี่ไม่ชัวร์
ไปฆ่าในหาวเปล่าอ่ะมาแล้ว
This is the day when evil will learn to cower at my presence.
ไม่ดึงนะ
Fear no evil. The shadow of doom.
เอาให้
You fight the bear, you get slaughtered.
สวย
เชือกขาดว่ะ
ถอยได้ยาวๆเลยน้องรัก
End to end, baby.
โอ้ไอ้เหี้ยมันดึงเชือกไว้
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
Light my way through dark valleys and elevate my soul.
แฮร์รี่ หมดเลย นี่เราต้องวิ่งกันสองคนนะพี่นุ
พี่วิ่งคนเดียวตอนนี้
This is the day when evil will learn to
ผมก็วิ่ง กับพี่ไง
นี่ฮาวต้องมา เดินด้วยจริงๆอะ
cower at my presence.
ถึงจะรวย
ดันบนต่อ
I go with soul.
ดู โซนนี้เออ
Don't mess with a girl and her gun.
ได้แล้วนะ
I will fear no evil.
damage มันน้อยจังวะ
Sisterhood! You asked for it!
กูยิงนะ
My soul.
ยิงนะเนี่ยโดนยิงนะเนี่ย
เด็กๆไปน้อง
มันน่าจะถอยมาสักนิดนึงอ่ะให้พี่ตีแรกเองดีกว่า
อ๋อเหี้ย
สู้ไม่ไหวโนนเอลเดอร์
โอ้ไม่โดนด้วย
บอกแล้วสู้ไม่ไหวเอลเดอร์วิญญาณเยอะ
แล้วผมพุ่งไปแล้ว
เขียวก็ดีกว่าเกม นะตัวตีเยอะมากเลยป่ะ
On the right track.
ทำไซโคนได้พี่ทำกระทา
I will fear no evil.
ฟ้าเรียนติ กิมหมอ
สะท้อนเดี๋ยวสะท้อนก่อน พี่เล่นเล่นแบบสายเปี้ยงป้างเหรอ
เพียง ป้างพี่จะมาตัดตัวบางๆพวกทาร์ลอต
The road goes ever on.
ถ้ามันเล่น BKB พี่ก็คาถาฟ้ายิงแม่งเลยโซติวอะ
พวกโซอะไรเงี้ย
I will fear no evil.
หลังกำลังมากำลังมาเตรียมเล่นต่อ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 รีบเฟียร์เปล่า
On the right track. I will fear no evil.
ไม้กางเขนติดหัวแตกอะ
I go with soul.
ไม้กางเขนจิก
ติด
I will fear no evil.
อ๋อ ทองเป็นจิก
จิกหัวแตก
ตอนตื่นแล้วล่ะ
ไม่ได้นอน
อ่ะแล้วมึงบอกมึงนอน
ก็นอนจะนอนนั่นแหละไอ้เหี้ยมันไปนอนแล้วมันไม่ง่วงไงมันไม่นอนไงมันไม่หลับไง
The road goes ever on.
โตมันจะเล่นวอล์กเพราะว่าพี่นุ
On the right track.
ใครอะ
โตติวมันจะทำวอล์กไหม
น่าเป็นไปได้พี่คิดว่าเป็นไปได้
แต่ตอนนี้ผมต้องสะท้อนมันเอาไว้แบบยืนแรกเลย
The road goes ever on.
ดีสะท้อนให้ผมว่าดีกับอดีนะตอนนี้
ที่ได้ไซโคนแล้วไม่ เป็นไรมั้ย
I go with soul.
ช่วยได้เหรอ
มีคนวาร์ปกลางว่ะ
ช่วยเองได้เดี๋ยวพี่ตายแน่นอนอะ
เปก เอเปกทำสเปล
Don't mess with a girl and her gun.
ไม่ได้มันเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ตอนนี้ผมตาเทสอยู่
The road goes ever on.
พี่ไม่กลัวบนป่าใช่ไหม
มีคนว่ามา เป็นไปได้อยู่น่ากลัว ว่ะ
On the right track.
ไอ้เหี้ยเอ้ยดึงโดน
This land bears the mark of demons.
ไม่มีอะไรเบิร์ดปิดเหรอ
ไม่มีว่ะนนท์
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
I go with soul.
อันนี้ตาย
Dig two graves.
ไม่เชื่อใครเนี่ย
Don't mess with a girl and her gun.
ตันสองอะ ดูดมานะมึงก็จะกัน
Road goes ever on.
ได้อยู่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 
ถ้ามันถอยมาไง
I will fear no evil.
ไอ้เหี้ยโดนบังคับสู้กด
End to end, baby.
skill ไม่ได้
This land bears the mark of demons.
พี่ต้องช่วยอะ ว่าบิดยังฟาร์มอยู่
We're on a roll, crew.
Soul!
เออมาเป็นฟาร์มไป
Sisterhood!
แต่อย่างดีที่เขากด skill 2เป็นกำลังใจช่วยเราแบบ อยู่ห่างๆ
On the right track.
ได้ตีเร็วได้วิ่งเร็วอย่างเงี้ยนะ
มันได้แค่ตีเร็วกับ damage
I go with soul.
เกิด skill สองเป็นกำลังใจ
เราไม่ได้วิ่งใช่ไหม
ไม่
On the right track.
assist มันก็ไม่ได้แล้วหรอ
ได้ไม่ได้
ถ้า
The
This land bears the mark
assist มันก็รวยเละ
straight up erase the
of demons.
ใช่มัน รวยแน่ถ้าได้
Hellborn Tower, yo.
assist เหมือนวาแครี่ตอนนั้นเตี่ย
I go with soul.
ดักตรงนี้ได้ปะไม่พี่ดักพี่หว่อนตรงข้างหน้านั้น
วานดักไว้เรื่องบน เออ
มากกว่า
The road goes ever on.
พี่มียิงอ่ะ เอาไงอ่ะเดินไปเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยว
มันอยู่ที่ใจพี่อ่ะ
On the right track.
ใจพี่ไม่ลังเลแล้วไอ้
Don't mess with a girl and her gun.
น้องรัก
Set 'em up and knock 'em down.
แล้วพี่ก็ตาย
ไม่ตายไม่ ตาย
ดีนายไม่ได้ด้วย
I go with
ไม่ตายพี่กด power supply ไงไอ้น้อง
two.
แตกกู แตก
This land bears the mark of demons.
เฮ้ยเพื่อนเล่นพี่นุ
Sisterhood!
กูจะตาย
พี่อะไรแล้วเพื่อน
อะไรแล้ว
ชิบหายมันยั่วเนกใส่กูต่อแน่เลยเนี่ย
I will
รอดปะ
เอาพี่นุไม่ รอดด้วย
fear no evil.
รอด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 
อ๋อรอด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  มาริเคนแม่งเข้า เดี๋ยวไปรีก่อนมีอันติรอบนี้มีอันติ
เล่น Twin Blade ด้วยเว้ยเฮ้ย
I go with soul.
ไอทวินเบด
On the right
They
รอบีด
track.
ใช่ ใช่
tagging one of our buildings.
นี่ฮาวได้อะไรแล้วบ้าง
ทวิน
Twin Blade
This land
เบดเหมือนกัน
แล้วโอเค
bears the mark of demons.
น่าจะทำคีย์มั้งดองตังอยู่ รูนวอล์กนิวจะตัดบ้าเลยผมตัดพี่ตัดไปเลยก็ได้วิ่งไปแล้ว
The road goes ever on.
เออพี่วิ่งมาถึงครึ่งทางแล้วนะอีกไม่ กี่มิลก็ถึงแล้วนะ
On the right track. I will fear no evil.
แพทหน้า รู้สึกว่าดีจะบัฟนะ
The road goes ever on.
หน้าดีบัฟโอ้แพทหน้ามีหลายตัวเออมีคนขอไมมาดอนอ่ะขอผมอยู่นั่นแหละ ผมบอกว่ารอแพทหน้านะแพทหน้ามันปรับใหม่
I go with soul.
รอดู
โดนดัดปะดัด
ถ้าคลิปนี้ลง
This land bears the mark of demons.
คู่เลยมั้ ยโดน Berserk ดัด
On the right track.
ต้องเขียวว่ะเกมเนี่ย
เอาเราเอาล่างดีกว่าปะ
ไม่ได้ไม่ได้
I go with soul.
เพื่อนน่ะดิ เรา carry ทั้งนั้นเลย
เขาไปบนเว้ย
On the right track.
ทีมแล้วนี่ carry แบบ ทั้งตี้ มันนี่แค่หนึ่งเอาคองพี่นุ
The road goes ever on.
ผมไปดันคลิปก็ได้ผมไปดันคลิปก่อน
พี่อยากดักข้าวเผื่อมีคนหลุดมา
ในฮาวล้มช้าง ในฮาวจะเอาช้างไอ้เหี้ย
I go with soul.
โซตีทำ BKB พี่นุกระดาฟ้าไป
The road goes ever on. This land bears the mark of demons. On the right track.
ล่างมันไม่มาในฮาวมันน่า จะ
I go with soul.
ยาก
พี่เดินตามเองไม่เป็นไร
This land bears the mark of demons.
อยู่ ล่าง
I will fear no evil.
โซทำ BKB อยู่แล้วล่ะเอลเดอร์ BKB คงไม่ ออกเป็นเอลเดอร์จอคอหรอก
I go with soul.
นายโดนแล้ว
This is the day when evil will learn to cower at my presence.
อ้าว
บ่อนฟ้าเยอะในป่า
วาดละ
ใช่ใช่
This land bears the mark of demons.
The monster monkey got tagged, man.
คนวาร์ปมาวะ
I will fear no evil.
ถอยเลยยาวๆเลย ออกเลยออกเลย
The road goes ever on.
มาริเคนเหมือนเขาจะเอามามาริเคนมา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 
I will fear no evil.
อย่าดี กว่าไอ้น้อง
This land bears the mark of demons. On the right track.
มาเพื่อนมา เพื่อนมามามา
I go with soul.
A true Ursa warrior! The legend continues. Two graves! You fight the bear, you get slaughtered.
I will fear no
ใครไม่มาโตอะ
2, 3.
ใช่
On the right track.
แล้วผมควรทำอะไร BKB อ่ะ
I will fear no evil.
พี่คิดว่าไม่ต้อง ก็ได้
ผมเล่น 3-4แล้วเนี่ย
กายภาพเยอะ อ่า
เออ 3-4 แล้ว
ออกเป็นพวก hard Bloodborne Demonic อะไรอย่างงี้ดีกว่า
ฮาร์ดเดมอนิกบัตรบอลงี้ดีกว่านะ
ใช่ใช่ตัวนนท์มันไม่ใช่สายตีจ๋าพี่คิด ว่าทำเป็น Demonic ดีกว่า
The road goes ever on. For soul!
ตัวกายภาพมันเยอะเออ
ก็ได้อยู่
This land bears the mark of
เดมอนิกฮาร์ด
Demonic hard อย่างเงี้ย
เออแค่นั้นแหละพอ
On the right track.
เน้นถึกเข้าสู้อ่ะ
The Legion straight up erased the Hellborn Tower,
This land bears the mark of demons.
เดี๋ยวนี้ก็พอใจแล้วเนี่ย
yo.
The road goes ever on.
I go with soul. Don't mess with a girl and her gun.
Just target practice, baby.
เล่นนะผมเล่นนะ
อ้าวชิบหายพี่พายุ
End to end, baby.
ไม่รอด
Fear no
โอ้ยโซจอกเกาะ
เด็กๆไปน้อง
This land bears the mark of demons.
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
The road goes ever on.
ตีตัวแตกเลยเด็
I go with soul.
เห็นละเลือดโลโลเงี้ย ยังชอบเลย
I will fear no evil.
เฮ้ย warp พี่โน warp
I go with soul.
ไม่ทันปะ
ไม่ทันไม่มีเจด
The road goes ever on.
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เพราะบีดมันยังฟาร์มอยู่เลย
โมบิดตัวละคร ลับ
This land bears the mark of
เดี๋ยว
เออ
demons.
พี่จะฟาร์มถึงไหนวะเนี่ย
Ever on.
17แล้วนะเว้ย
I will fear no evil.
เอาจริงนะว่าเป็นพี่พี่ออกมาไล่
I go with soul.
ตะบันหน้าแล้ว
ใช่มันจะฟาร์มไปถึงไหนมันอยากได้เฮียอะไรวะนะ
On the right track.
ของกระลุยจุ้ยมาก
ฟาร์มนานแต่ของน้อย
This land bears the mark of demons.
น้อยเกินไปอ่ะ
โซโล่โซวะพี่
ไม่ไหวสตรีมบูท
โคเด็กต้องมีโค
The road goes ever on.
เด็ก
เอาละ ได้ วอล์กเท่านั้นแหละมาแล้วความฮึกเหิม
This land bears the mark of demons. I go with soul.
เดินดุ่มๆเข้าไปดงหว่อนฟ้า
กำลังกดเห็ดตาม
I will fear no evil.
แน่นอนอยู่ แล้ววาดฟ้าเนี่ยในฮาวตัวเดียวนี่วาดฟ้าแบบพึบ
โซนบนน่าจะเยอะอ่ะ
ผมอยากเดินเข้าไปนะพี่แต่พี่คิดว่ากี่ตัวนั่นแน่
On the right
จัดเลย
ตายปะ
track.
บ้าล่ะ
มีปืนเปล่า
This is the day when you will learn power.
พี่จะ กดตอนเขาอันติ
เอ อ
Another soul cleansed. Player two!
ประมาณ
Don't mess with a girl and her gun.
สวยพี่โด เรามาอยู่ในนี้กัน เฮ้ยโดนตี วิ่งมาวิ่งดีๆวิ่ง ดี
I go with soul. The shadow of doom lays over you. This land bears the mark of
รอดปะ
ไม่รู้อะ
demons.
น่าจะไม่รอด
The road goes ever on. I go with soul.
เฮ้ย ว่ากลับมาแล้ว
ว่ากลับมาแล้ว มีส เปลด้วยผมทำจริงๆน่าทำบาเรียสักอัน
On the right track. This land bears the mark of demons.
ช่างบิงเหรอ
For soul! For the sisterhood!
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งมันวิ่งกันมาเฉยๆไหม
ล่ะ
I will fear no evil.
ว่าเอเปกสเปลด้วยผมน่าทำที่ BKB ก็ได้นะถ้าชิ้นสุดท้ายผมบล็อกไปที่ BKB ก็ได้จบ หน้ากันเวทใหญ่
งั้นก็ต้องรีบออกมาเลยอ่ะอย่า
On the right track.
ใช้เป็นชิ้นสุดท้ายอะต้องออกเลย เพราะงั้นมันจะไม่มีความหมายนะเว้ย
Over you.
งั้นก็รอ BKB ต่อเลย ก็ได้แต่เดโมนิกก็จะได้แล้วอะ เส้นทางแค่นิดเดียวเองเดโมนิกผม
I hope my fellow sisters are... No, I'm sure they're fine.
อยากแจกจ่ายกระสุนปืนป่ะ
I will fear no evil.
สมราชทานนะ ตอนโซกดเอล เดอร์นะ
I go with soul. Soul will purge your vile existence.
นั่นนะ โหเจอดง เฮ้ยทีนึง ได้
Mess with a girl and her guts.
เย็ดลู่ประวัติด้วยเป็นไงล่ะ
ลากคลิปมาอีก
ลากมาเออเรียบร้อย
Land bears the mark of demons. I will fear no evil.
ไม่โดน โซ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายวิ่งวิ่งไปวิ่งไปเออ โดนโอ้โหนึกว่าช้างสะท้อน
The road goes ever on. I will fear no evil.
ไปดูเข้ามาไหมพี่
เอออย่างน้อยก็สตันทิ้งไว้ให้อ่ะ
Dig two graves.
จัดการเนาะ
สวัสดี
Set 'em up and knock 'em down. 2, 3.
ไอ้วอลบีดมาแล้ว
วินวอล์กด้วย
เอาวินวอล์ก
<laughs>
We'll do this my way.
ฮาร์ดก็ดี
โตทำ BKB อะ ผม เดมอนิกแล้ว
I go with soul.
โดนลุมก็ตายนะระวังไว้แล้วกัน
ผมรอรูแป๊บนะพี่ เออ
I will fear no evil.
นี่ โอ้เพียบเลยใจเย็น
ยิงขู่ทั้งนั้นแล้วกันอุตส่าห์มีปืน
มาเด
This land bears the mark of demons.
สะดุ้งกดอันติเลย เอ้ยถ้างี้เล่นเบ้าเล่น เบ้า
I go with soul.
เล่นเบ้าเพื่อนมา
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง
Don't mess with a girl and her guts.
A true Ursa warrior!
ได้หลังผมได้หลัง
And stay down! The legend continues. Two graves.
พี่โดนช้าง
You fight the bear, you get 2, 3. Just target practice, baby.
นายวะเอานายวะเพื่อนจะให้ไหมอ่ะ
This battlefield
เอ้
เออ
ย
not win a medal on that soldier.
ไปจีจี
อ่ะโอเคเพื่อนเกมนี้